สำหรับเมนูนี้คนเหนือก็จะเรียกว่ายำจิ้นไก่ใส่หัวปี หรือว่ายำไก่บ้านใส่หัวปีที่เราจะไปยำไก่เราจะต้องเอาไก่มาต้มให้จนสุกจนเปื่อยก่อนนะครับระหว่างที่รอไก่เปื่อยเราก็จะมาหั่นปีการหั่นกันแล้วแต่ความถนัดของไผ่ของมันนะครับจะหั่นอย่างใดก็ได้ก็แล้วแต่นี้พอหั่นเสร็จเราจะบัล้างนะครับเราจะเอาไปต้มเลยแล้วก็ใส่เกลือลงไปเหียนน้อยที่เราจะใส่ก็จะมีผักไผ่หอมด้วนต้นหอมผักป้อมและผักจีฝรั่งที่ขาดไปได้แหมย่างก็คือหอมแดงนะครับเวลาเรากินยำจิ้นไก่แล้วไปคบใส่นี่นะย่างคือไก่เปื่อยแล้วก็ตักออกมาพักให้มันเย็นก่อนส่วนแหนมจะไปเอาขว้างนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปแปลงแหนมยำไก่เย็นแล้วก็เอามาฉีกให้มันเป็นกำฉีกเสร็จเราก็จะมาเริ่มยำกันเลยปีกับไก่ที่เราต้มไว้ใส่ลงไปแล้วก็ใส่พริกลาบก็ปรุงรสด้วยผงข้าวแห้งกาถ้วยแดงตามด้วยเกลือแล้วก็โกนให้มันเข้ากันเข้ากันแล้วก็มาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรไผ่มักอย่างใดขาดอย่างกะใส่รสชาติที่ต้องการแล้วก็เจียวหอมขาวหรือว่ากระเทียมใส่ลงไปสูตรนี้จะทำให้แหนมยำมันมีความหอมมากขึ้นก็ใส่ผักที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปแล้วก็โกนให้มันเข้ากันกินนี่ไม่ต้องถามนะครับป้าเต้ามันตึงอย่างหอมที่อยากทานและทำแบบเป็นก็เข้าไปทำตามคลิปได้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจกันด้วยนะครับ
ก่อน ระวัง สูตร ส่วนผัก และ พอ พอ เอา และ เข้า ได้ และ ใคร